หากใครสนใจ ID FIFA 4 แล้วก็ ROV มีทั้ง ID เงินล้วน ID ดองการ์ด รับเติมเงิน M เข้ารหัส ได้ที่เพจเฮียตู่กดที่ลิงก์ใต้คลิป เอาละครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องเฮียตู่กับการสรุปหนังเช่นเคยสำหรับในคลิปนี้ฮะก็จะเป็นหนังกีฬาที่สร้างมาจากเรื่องจริง ของนักวิ่งผิวสีชาวอเมริกัน กับเส้นทางอุปสรรคที่ต้องฟันฝ่าไป จนกลายเป็นตำนานในโลกกีฬา ก่อนที่จะเข้าไปดูเนี่ยปุ่มไลค์ปุ่มติดตามของทุกคนมีค่า อย่าลืมกดให้เฮียด้วยนะครับ หากใครที่อยากจะสนับสนุนช่องของเรา ก็สามารถช่วยอุดหนุนรหัสเกม FIFA 4 ได้ที่เพจเฮียตู่ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย ก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ เปิดเรื่องมาในปี 1933 ซึ่งเล่าถึงชายผิวสีคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเจสซี่โอเว่นเขาก็เกิดมาในครอบครัวชาวไร่ที่อพยพย้ายเข้ามาทำงานในเมือง แน่นอนว่าพวกเขาไม่ได้มีเงินทองอะไร ทางตัวโอเว่นเนี่ยจึงต้องทำงานดิ้นรนหาเงินส่งตัวเองเรียน จนเข้าเรียนมหาลัยโอไฮโอได้สำเร็จ หลังจากนั้นนะฮะภาพก็ตัดมาที่การแข่งขันกีฬาซึ่งมีชายคนหนึ่งกำลังมองนักวิ่งด้วยความผิดหวัง เขาก็คือโค้ชสไนเดอร์ที่ทำงานให้กับมหาลัยโอไฮโออยู่ ด้วยความที่ทีมของโค้ชสไนเดอร์เนี่ยกำลังประสบปัญหาผลงานตกต่ำเหมือนเคย ที่ไม่เคยชนะรายการแข่งวิ่งระดับประเทศ แม้แต่รายการเดียวมาถึง 2 ปีซ้อน แน่นอนว่าเขาเสียใจกับผลงานที่เกิดขึ้น ว่ามันควรจะไปได้ไกลกว่านี้ จากนั้นโค้ชสไนเดอร์เนี่ยก็หยิบใบสมัครนักวิ่งขึ้นมาอ่าน แล้วก็ไปสะดุดตากับเจสซี่โอเว่นเข้า ส่วนทางโอเว่นเนี่ยทุกครั้งที่เขาทำงานหาเงินมาได้ พี่แกก็จะแวะเอาเงินไปส่งให้แฟนทุกครั้ง เพื่อให้เธอใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงลูกของพวกเขา จากนั้นโอเว่นก็นั่งรถเมล์ต่อ เพื่อไปมหาวิทยาลัยโอไฮโอ ซึ่งในยุคนั้นเวลาที่จะนั่งรถเมล์จะมีการแบ่งโซนของสีผิว โดยที่คนผิวสีจะต้องนั่งท้ายเท่านั้น และแล้วก็ถึงช่วงเวลาการซ้อม ทางโค้ชสไนเดอร์เองเนี่ยก็คอยสังเกตการวิ่งของโอเว่นตลอด พอซ้อมเสร็จแล้วเนี่ยพวกเขาก็เข้าไปอาบน้ำกัน แล้วก็ไปเจอกับพวกแก๊งนักกีฬาผิวขาวเข้าพอดีเลย ซึ่งเข้ามาขวางไม่ให้พวกเขาผ่าน แล้วมันก็พูดว่าพวกแกจะต้องรอคนผิวขาวใช้ห้องอาบน้ำให้เสร็จก่อน ถึงจะมีสิทธิ์เข้า เท่านั้นยังไม่พอ พวกมันยังดูถูกโอเว่นอีกด้วยว่า เป็นพวกลิงดำแอฟริกา ก็ทำเอาเพื่อนโอเว่นเนี่ยถึงกับของขึ้นเลย แต่โอเว่นเนี่ยก็ห้ามไว้ว่าอย่าไปตอบโต้มัน เราเน้นเอาชนะในสนามได้ก็พอ จากนั้นโค้ชสไนเดอร์ก็เรียกโอเว่นเข้าพบ ทางพี่แกเองก็ตื่นเต้นจนมือสั่นไปหมด แถมเวลาพูดเนี่ยก็ก้มหน้าก้มตาตลอด แบบว่าไม่กล้าสบตาแม้แต่โค้ชเลย เพราะว่าการจ้องตากับคนผิวขาวเนี่ยมันอาจจะทำให้พวกเขาไม่พอใจได้ แต่ทางโค้ชเองเนี่ยก็ไม่ใช่พวกคลั่งสีผิว ก็เลยบอกกับโอเว่นว่าเวลาพูดเนี่ยต้องสบตาเขาด้วย จากนั้นโค้ชก็อธิบายว่าโอเว่นวิ่งเก่งก็จริง แต่ยังไงเขาก็ไม่ค่อยชอบกับพวกที่มีแต่พรสวรรค์ เพราะคนพวกนี้เนี่ยมันจะคิดว่าตัวเองเก่ง ไม่ต้องฝึกฝนอะไรมากก็ได้ โอเว่นก็เลยเล่าว่าตอนเด็กเนี่ยเขาเก็บฝ้ายวันหนึ่ง50 กิโลเลย เขาก็ยังทำได้ กับการวิ่งเนี่ยเขาพร้อมฝึกเต็มที่ โค้ชก็เลยพูดต่อไปว่า จากการที่เขาสังเกตมาเนี่ยจังหวะการออกตัวของโอเว่นเนี่ยดูแทบไม่ได้เลย แต่ก็ยังดีที่ตอนนี้เนี่ยยังแก้ไขมันได้อยู่ โค้ชก็เลยสอนโอเว่นว่ามี2ขาแค่นั้นเนี่ยยังไม่พอ แต่จะต้องใช้สมองควบคู่กันด้วย จากนั้นโอเว่นเนี่ยก็สังเกตเห็นรูปของโค้ช พี่แกก็เลยเล่าว่าเขาก็เคยไปแข่งโอลิมปิกมาก่อน มันก็เลยทำให้โอเว่นตั้งเป้าหมายแล้วว่าเขาจะไปที่นั่นเหมือนกัน จากนั้นวันต่อมาเนี่ยโค้ชก็ให้ทางโอเว่นทดสอบกับการวิ่ง 100 เมตร โดยให้วิ่งแบบเต็มสูบเพื่อจับเวลา ซึ่งผลก็ปรากฏว่าโอเว่นทำเวลาได้ช้ากว่านักวิ่งที่เก่งที่สุดในโลกเพียงแค่ 1 วินาที มันก็ทำเอาทั้งสองคนเนี่ยถึงกับตะลึงไปเลย ส่วนทางเมืองหลวงเนี่ยทางประชาชนก็ต่างมาประท้วง ให้สมาคมกีฬาบอยคอตการแข่งขันโอลิมปิกที่มีเจ้าภาพเป็นพรรคนาซีของฮิตเลอร์ เพราะตอนนี้พรรคนาซีเนี่ยกำลังกวาดล้างชาวยิวเข้าค่ายกักกัน จนทำให้คนเชื้อสายยิวในอเมริกาเกิดความไม่พอใจมาก โดยทางสมาคมโอลิมปิกเนี่ยก็มีความเห็นแบ่งออกเป็นสองฝั่ง ทั้งฝั่งที่อยากให้ถอนตัว เพราะมันเป็นการแข่งขันที่ไม่เปิดกว้าง ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็จะไม่ถอนตัวอย่างเด็ดขาด เพราะว่าการเมืองไม่ควรโยงกับกีฬา จากนั้นทางฝั่งผู้สนับสนุนเนี่ยจึงเสนอชื่อไอเวอรี่ที่เป็นเจ้าของบริษัทก่อสร้างรายใหญ่ ให้เป็นทูตในการเจรจาต่อรองกติกากับพวกนาซี พออยู่มาวันหนึ่งเนี่ยทางโอเว่นก็ไม่ยอมไปซ้อมเหมือนเคย จนโค้ชต้องตามโอเว่นว่าทำไมเขาถึงไม่มาซ้อม โอเว่นเลยตอบว่าตอนเช้าเนี่ยเขามีสอบ ส่วนตอนเย็นเนี่ยก็ต้องทำงานเสริมที่ปั๊มอีก ก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่ค่อยมีเวลามาซ้อม พอโค้ชได้ยินเหตุผลแบบนี้เข้าเนี่ย พี่แกก็เลยบอกว่าโอเว่นเนี่ยคงคิดว่าตัวเองเนี่ยเก่งแล้ว เลยลืมสัญญาที่บอกว่าจะซ้อมทุกวัน ทางโอเว่นเลยบอกว่าเขาจำเป็นต้องทำงานจริงๆ เพื่อหาเงินมาเลี้ยงลูกกับครอบครัว มันก็เลยทำให้โค้ชเพิ่งรู้ว่าโอเว่นเนี่ยมีลูกแล้ว มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยเข้าใจ แล้วก็จะหาวิธีช่วยโอเว่นด้วย จากนั้นภาพก็ตัดมาที่กรุงเบอร์ลิน ประเทศเยอรมัน ทางทูตกีฬาโอลิมปิกจากอเมริกันก็มาถึงแล้ว ทางรัฐบาลนาซีเนี่ยก็พาทูตกีฬามาชมความยิ่งใหญ่ของสนามโอลิมปิกที่ดูใหญ่โตมโหฬารจนเป็นที่สุดในยุคนั้น และสามารถจุคนได้มากกว่า 110,000 คนด้วย มันเหมือนเป็นการประกาศศักดาของประเทศ ว่าพวกเขายิ่งใหญ่ขนาดไหนต่อสายตาชาวโลก จากนั้นทางทูตกีฬาเนี่ยก็เข้าพบกับคนของรัฐบาลนาซี ว่าอเมริกันเนี่ยจะถอนตัว ที่พรรคนาซีเนี่ยมีนโยบายต่อต้านชาวยิวอยู่ แถมยังมากีดกันคนผิวสีไม่ให้เข้าร่วมการแข่งด้วย ทางอเมริกันเองก็มีข้อเรียกร้องว่า รัฐบาลนาซีจะต้องไม่กีดกันเชื้อชาติในการแข่ง ซึ่งก็ทำเอาคนของรัฐบาลเนี่ยถึงกับคิดหนักเลยทีเดียว เพราะถ้าประเทศมหาอำนาจอย่างอเมริกันเนี่ยไม่เข้าร่วม ประเทศอื่นก็คงจะไม่เข้าร่วมตาม จนสุดท้ายคนของรัฐบาลนาซีเนี่ยก็ยอมรับในข้อเรียกร้องนี้ เพื่อให้ทางอเมริกันร่วมสนับสนุนอยู่ จากนั้นทางโค้ชสไนเดอร์เองเนี่ยก็พยายามให้ความช่วยเหลือด้านเงินทอง ให้กับโอเว่นเท่าที่เขาจะทำได้ เพื่อให้โอเว่นโฟกัสกับการฝึกซ้อมได้อย่างเต็มที่พอถึงการฝึกซ้อมเนี่ยโค้ชก็ยังย้ำอีกว่าทุกเสี้ยววินาทีเนี่ยมีค่า และการออกตัวเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญ แต่การฝึกซ้อมในวันนี้เนี่ยโอเว่นก็ดูเสียสมาธิไปมาก เพราะนักกีฬาผิวขาวข้างสนามเนี่ยก็พูดปั่นป่วนและก็ล้อเลียนโอเว่นตลอดเวลา หลังจากซ้อมเสร็จเนี่ยโค้ชก็เข้ามาคุยกับโอเว่นแต่ทีมนักกีฬาผิวขาวเจ้าปัญหาก็เข้ามาพอดีเลย มาถึงก็สั่งไล่ให้คนผิวสีออกจากห้องนี้ไปให้หมด แต่ทางโค้ชสไนเดอร์เนี่ยก็สั่งให้ทุกคนเนี่ยนั่งต่อไป แล้วก็พูดแนะนำโอเว่นไปเรื่อยๆ โดยไม่สนใจพวกนี้แม้แต่นิดเดียว จนเหมือนกับพวกมันเนี่ยไม่มีตัวตน มันก็เลยทำให้โอเว่นรู้ว่าโค้ชกำลังสอนเรื่องนี้เขาอยู่ แต่แล้วในคืนหนึ่งทางโอเว่นก็เกิดอุบัติเหตุที่ขา ซึ่งมันก็มีเวลาให้เขาพักฟื้นได้แค่ 3 วันเท่านั้นก่อนลงแข่งจริง ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ยากมากที่โอเว่นจะทำเวลาได้ดี และแล้วก็ถึงวันแข่งจริง ทางโอเว่นเองจะต้องลงทั้งหมด 4 รายการ ซึ่งในวันนี้สภาพของเขาเองก็ยังไม่เต็มร้อย แต่ก็ต้องฝืนลงแข่ง มาถึงรายการแรกนะฮะวิ่งแข่ง 100 หลา พอโอเว่นลงมาเนี่ย คนดูในสนามต่างก็โห่กันใหญ่ เพราะเขาเป็นนักวิ่งผิวสีคนเดียวในนี้ ซึ่งแน่นอนว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันกดดันแน่นอน แต่ทางโอเว่นเนี่ยก็ใช้คำพูดของโค้ชในการเตือนสติตัวเอง คนจะรักหรือคนจะเกลียดเนี่ยมันไม่สำคัญ เพราะอยู่ในสนามนายต้องสู้เพื่อตัวเอง พอช่วงเริ่มต้นการวิ่งนะฮะโอเว่นก็ยังเป็นฝ่ายตามคนอื่นอยู่ แต่เมื่อพอใกล้เส้นชัยเนี่ยโอเว่นก็ speed แบบโคตรทิ้งห่างไปเลย จนเข้าเส้นชัยได้เป็นที่ 1 ซึ่งเขาเนี่ยก็ทำให้เสียงดูถูก เริ่มกลายเป็นเสียงตบมือขึ้นมา ทางโค้ชที่จับเวลาอยู่เนี่ยก็เลยยื่นให้โอเว่นได้ดูว่าเขาทำเวลาได้ 9.3 วินาที ซึ่งเป็นการที่เขาเนี่ยทำเวลาได้ดีกว่าเดิมมาก แต่ทางกรรมการเนี่ยกลับจับเวลาได้ 9.4 วินาทีแทน ทางโค้ชก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยจับเวลาไม่ผิดอย่างแน่นอน ก็เลยฉุนใส่กรรมการไปจนเกือบจะมีเรื่องกัน แต่อย่างดีที่โอเว่นเข้ามาห้ามไว้ซะก่อน ในรายการต่อมาเนี่ยก็จะเป็น long jump หรือว่ากระโดดไกลนั่นเอง ก่อนเริ่มการแข่งเนี่ยทางโอเว่นก็ทำการสำรวจพื้นที่แข่งก่อน จากนั้นเนี่ยโอเว่นก็เลยเข้าไปถามกรรมการว่าการกระโดดไกลเนี่ยสถิติโลกไกลสุดแค่ไหน กรรมการก็เลยบอกว่าสถิติไกลสุดตอนนี้เป็นของนักกีฬาชาวญี่ปุ่น ที่กระโดดได้ไกลถึง 26 ฟุต 2 นิ้ว ทางโอเว่นเองก็เลยขอยืมผ้าเช็ดหน้าจากกรรมการ เพื่อมาวางก่อนจุดกระโดด มันก็เลยทำเอาทีมจากรัฐอื่นเนี่ยงงว่าโอเว่นใช้วิธีอะไรอยู่ โอเว่นจึงทำการกระโดดพุ่งด้วยความเร็ว ซึ่งผลที่ออกมาก็คือเจสซี่โอเว่นสามารถทำลายสถิติโลกได้สำเร็จ ซึ่งไกลกว่านักกีฬาชาวญี่ปุ่นถึง 15 เซนเลยทีเดียว แบบไม่น่าเชื่อว่าจะทำผลได้ขาดลอยขนาดนี้ เวลาบ่าย3:45 เป็นการแข่งขันวิ่ง 200 หลา ซึ่งทางโอเว่นเองเนี่ยก็สามารถทำลายสถิติได้อีกแล้วกับรายการวิ่งนี้ และแล้วก็มาถึงรายการสุดท้ายคือการวิ่ง 225 หลา ทางโอเว่นเนี่ยก็ยังทำลายสถิติโลกได้อีกในรายการนี้ด้วย จนกลายเป็นนักวิ่งคนแรกที่สามารถทำลายสถิติโลกได้ถึง 3 รายการรวดเลย ทั้งที่พี่แกเนี่ยยังไม่ฟิตเต็มร้อย มันก็เลยทำให้ชื่อของเจสซี่โอเว่นโด่งดังในชั่วข้ามคืน หลังจากที่ผ่านมา 5 วัน ทางเจสซี่โอเว่นเนี่ยจะต้องเดินทางไปแข่งที่ลอสแองเจลิสต่อ ทางโค้ชสไนเดอร์ก็เลยเตือนโอเว่นว่าระวังชายที่ชื่อพีคอกให้ดี เพราะเขาก็เคยเอาชนะนักวิ่งที่เร็วที่สุดมาแล้วด้วย ทางโอเว่นเนี่ยก็เฉือนเอาชนะพีคอกแบบเสี้ยววินาทีมาได้ เรียกได้ว่าตอนนี้เจสซี่โอเว่นก็กลายเป็นนักวิ่งที่เร็วที่สุดในโลกอย่างเต็มตัวแล้ว พอตกกลางคืนพวกของโอเว่นเนี่ยก็มากินเลี้ยงฉลองชัยชนะกัน จากนั้นก็มีสาวคนหนึ่งชวนโอเว่นเนี่ยมาเต้นรำด้วยกัน ตอนแรกโอเว่นก็เลยปฏิเสธไปเพราะว่าเขาเนี่ยมีแฟนอยู่แล้ว แต่ทางตัวเพื่อนๆเนี่ยก็เล่าให้โอเว่นไปเต้นกับสาวเลย ซึ่งพี่แกก็จัดเนี่ย แต่พอเต้นไปเต้นมาเนี่ยทางโอเว่นก็รู้สึกเหมือนว่าจะปิ๊งเธอขึ้นมา ภาพก็ตัดมาที่ทูตโอลิมปิก ก็กำลังเดินทางไปพบกับรัฐมนตรี ทางทูตเองก็บอกว่าตอนนี้อเมริกาเนี่ยมีโอกาส 50-50 ในการเข้าร่วม ทางรัฐมนตรีเนี่ยก็อยากให้ทูตสนับสนุนการเข้าร่วมอย่างเต็มที่ ก็เลยยื่นข้อตกลงไปว่า ถ้าการเข้าร่วมนี้สำเร็จเนี่ยเขาก็จะล็อบบี้ให้บริษัทของทูตเนี่ยเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างสถานทูตของรัฐบาล ซึ่งทางลุงแกเองเนี่ยก็ตอบรับกับข้อเสนอนี้ หลังจากที่เจสซี่โอเว่นกำลังมี something กับสาวคนใหม่อยู่ นั่นมันก็เลยทำให้มีภาพหลุดออกมา จนเป็นข่าวใหญ่โต แน่นอนว่าแฟนของเขาเนี่ยคงรู้ข่าวเรื่องนี้ พี่แกก็เลยพยายามจะโทรไปอธิบาย แต่ทำยังไงเนี่ยเธอก็ไม่ยอมคุยด้วย และแล้วก็ถึงวันแข่งอีกวันหนึ่งที่ต้องมาเผชิญหน้ากับพีคอกอีกรอบ ทางโอเว่นเองก็ดูหน้าตาไม่ค่อยสู้ดีนัก เหมือนกับว่าสภาพจิตใจของเขาเนี่ยยังไม่พร้อม มันก็เลยส่งผลให้พี่แกเนี่ยทำผลงานได้ไม่ดีนัก มันก็เลยทำให้พีคอกทำผลงานขึ้นแซงโอเว่นได้สำเร็จ พอจบการแข่งขันเนี่ยโค้ชสไนเดอร์ก็เลยเข้ามาเคลียร์กับเจสซี่โอเว่นซึ่งโค้ชเองก็รู้ดีว่าโอเว่นเนี่ยกำลังเผชิญกับอะไรอยู่ โค้ชก็เลยเตือนสติว่าถ้าโอเว่นยังทำแบบนี้ต่อไปเนี่ยชีวิตนายคงตกต่ำกว่านี้แน่นอน นั่นมันก็เลยทำให้โอเว่นเนี่ยตัดสินใจตัดขาดกับเธอซะ แล้วก็หันกลับไปง้อคืนดีกับแฟน แน่นอนว่าเธอเนี่ยก็ไม่ยอมคืนดีง่าย ๆ แต่ทางโอเว่นเองเนี่ยก็ยังพยายามต่อไป เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าเขาเนี่ยสำนึกได้แล้ว เรียกได้ว่ามารอหน้าร้านที่เธอทำงานทุกวัน จนเมื่อเธอเลิกงานเนี่ยโอเว่นก็เลยพูดด้วยความจริงใจออกมา ว่าจะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกแน่นอน แล้วก็ตัดสินใจขอเธอแต่งงานด้วยซะเลย เพราะตอนนี้โอเว่นมีความพร้อมทุกอย่างแล้ว จนสุดท้ายแล้วเนี่ย เธอก็ยอมให้โอกาสพี่แกอีกครั้ง และแล้วก็ถึงวันลงมติโหวตในการเข้าร่วมโอลิมปิก จากการล็อบบี้มาเนี่ย ผลโหวตก็เลยสรุปว่า อเมริกายอมเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ที่รัฐบาลนาซีเป็นเจ้าภาพ หลังจากนั้นเนี่ยทางสมาคมคนผิวสีก็เข้ามารอพบกับโอเว่นอยู่ โดยมีประเด็นเกี่ยวกับการเข้าร่วมโอลิมปิกครั้งนี้ โดยทางสมาคมเนี่ยก็อยากให้โอเว่นเนี่ยถอนตัวซะ เพื่อเป็นการแสดงจุดยืนว่า พวกเขาไม่ยอมรับในการเหยียดเชื้อชาติของรัฐบาลนาซี แต่ทั้งการเข้าร่วมกับไม่เข้าร่วมเนี่ยก็มีผลไม่ต่างกัน ทางพ่อกับแม่ก็เลยบอกว่า แล้วแต่โอเว่นจะตัดสินใจเลย ซึ่งทางพี่แกเองเนี่ยก็ขอเวลาไปคิดดูก่อน แล้วในวันต่อมาเนี่ยก็มีการถ่ายทอดสดกีฬามวยสากล ระหว่างนักมวยอเมริกันกับนักมวยของนาซี ซึ่งผลปรากฏว่านักมวยอเมริกันเนี่ยโดนน็อกจนร่วงไป ดังนั้นทุกคนรวมถึงโค้ชสไนเดอร์ที่ฟังอยู่เนี่ยก็มีความตั้งใจว่าจะต้องล้างแค้นพวกนาซีให้ได้ โดยมีตัวโอเว่นเนี่ยเป็นความหวังของชาติ แต่อยู่ดีๆเนี่ยทางโอเว่นก็บอกว่าเขาจะไม่ไป ก็ทำเอาทุกคนในนี้ถึงกับงงเลยว่าเกิดอะไรขึ้น มันก็เลยทำเอาโค้ชสไนเดอร์เนี่ยถึงกับของขึ้นเลย ว่าโอเว่นเนี่ยต้องการอะไรกันแน่ เพราะทางโค้ชสไนเดอร์เนี่ยยอมเต็มที่ทุกอย่างกับโอเว่นแต่เขากลับกล้าพูดคำนี้ออกมาได้ ทางโค้ชเองก็รู้สึกเสียดายกับสิ่งที่เขาเนี่ยตั้งใจไว้ พี่แกก็เลยมากระโดดระบายอารมณ์ว่าถ้าเขาเก่งแบบเจสซี่โอเว่นเนี่ยก็คงจะไปแบบไม่มีลังเลเลย จากนั้นพอถึงรุ่งเช้าเนี่ยโค้ชสไนเดอร์ก็เลยมาหาโอเว่นอีกรอบ เพื่อมาขอโทษเขากับเรื่องเมื่อวานที่ทำเกินไป ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็เข้าใจในความกดดันของโอเว่นดีว่ามันมีมากแค่ไหน แต่ยังไงการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยมันก็สำคัญต่อประเทศชาติ ก็เลยขอให้โอเว่นเนี่ยลองกลับไปคิดดูอีกที และแล้วก็ถึงวันแถลงข่าว ทางโอเว่นเนี่ยก็ยังลังเลอยู่จนตอบนักข่าวไม่ถูกว่าจะไปหรือไม่ไป หลังจากการแถลงข่าวจบเนี่ยทางโอเว่นเนี่ยก็ยังคิดแล้วคิดอีกไม่หยุด จนทางพีค็อกคู่แข่งของโอเว่นเนี่ยก็เข้ามาคุยด้วยแล้วก็พูดว่าโอลิมปิกคราวนี้เนี่ยเขาคงจะหมดสิทธิ์ไปแล้ว ทั้งที่เขาตั้งใจไว้แล้วว่าจะต้องไปให้ได้ แต่เอ็นร้อยหวายเนี่ยดันฉีกซะก่อน ก็เลยขอให้โอเว่นเนี่ยทำเพื่อชาติ แล้วก็ทำเพื่อทุกคนที่คาดหวังเอาไว้ รวมถึงพีค็อกด้วย ว่าเขาจงไปตอกหน้าฮิตเลอร์ซะ พอเมื่อกลับไปถึงบ้านโอเว่นก็เลยปรึกษากับแฟนว่าจะเอายังไงต่อไปกันดี เพราะทางโอเว่นเองเนี่ยก็กังวลว่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยผิดหวัง ซึ่งถ้าเกิดเขาแพ้ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเข้าทางนาซีทันที ซึ่งทางแฟนก็พูดว่าอย่าไปคิดอะไรมาก เพราะตอนนี้เนี่ยเธอมีหน้าที่แค่วิ่ง แล้วก็ทำตามเสียงของหัวใจก็พอ จนในที่สุดเนี่ยโอเว่นก็ตัดสินใจได้แล้วว่าเขาจะต้องไป เพราะเขาก็ต้องการพิสูจน์ตัวเองต่อสายตาชาวโลก ว่าคนผิวสีก็ไม่น้อยหน้าใคร หลังจากนั้นเนี่ยโค้ชสไนเดอร์ก็ได้เข้าไปพูดคุยกับคนของสมาคมกีฬา เรื่องการเป็นโค้ชให้กับเจสซี่โอเว่นในการแข่งขันโอลิมปิกครั้งนี้ แต่ทางสมาคมเนี่ยก็ปฏิเสธไป เพราะว่าในทีมชาติเนี่ยก็มีโค้ชอยู่แล้ว ดังนั้นโอเว่นก็เลยต้องเดินทางไปแข่งที่กรุงเบอร์ลิน โดยไม่มีโค้ชที่รู้ใจเขาอย่างสไนเดอร์ แต่แล้วก็ปรากฏว่าโค้ชสไนเดอร์เนี่ยก็ตามมาด้วยเฉยเลย ซึ่งเขาก็มาด้วยเงินเก็บของตัวเองทั้งหมด และแล้วเหล่านักกีฬาอเมริกันเนี่ยก็เดินทางมาถึงกรุงเบอร์ลินจนได้ และเมื่อถึงที่พักเนี่ยทางโอเว่นก็เลยถามคนดูแลว่า ห้องพักนักกีฬาผิวสีเนี่ยอยู่ที่ไหน คนดูแลก็เลยตอบว่าที่นี่เนี่ยไม่ได้แบ่งแยก โดยทุกคนที่เป็นนักกีฬาเนี่ยจะต้องอยู่รวมกัน พอมาถึงช่วงเวลาซ้อมเนี่ยโอเว่นก็ดันดูไม่ถูกคอกับโค้ชโอลิมปิกสักเท่าไหร่ เพราะโค้ชที่นี่เนี่ยก็ไม่ยอมให้โอเว่นซ้อมตามรูปแบบเดิม จนเกิดมีปากเสียงกันจนได้ พอในวันต่อมาเนี่ยโอเว่นก็เลยตามโค้ชสไนเดอร์มา เพื่อพูดคุยกับสมาคมกีฬา แล้วก็ตกลงเรื่องโค้ชที่ดูแลอยู่ สุดท้ายแล้วเพื่อตัดปัญหาเนี่ยก็เลยยอมให้สไนเดอร์เข้ามาช่วยเป็นโค้ชโอลิมปิกให้กับโอเว่นจนได้ ทางโค้ชสไนเดอร์เองก็รู้ว่าที่เบอร์ลินมีโรงงานรองเท้าที่ดีที่สุดอยู่ ก็เลยยอมออกตามหามันเพื่อให้โอเว่นเนี่ยได้ใส่ เพื่อให้การลงแข่งมีประสิทธิภาพมากที่สุด แต่ปัญหาก็คือโค้ชสื่อสารภาษาเยอรมันไม่ได้ไง ก็เลยเอากระดาษที่จดชื่อโรงงานมา ยื่นให้ชาวเมืองได้ชี้ทางแบบไม่ย่อท้อเลย พอพี่แกกำลังเดินตามทางอยู่เนี่ย ก็ดันไปเจอกับทหารกลุ่มหนึ่งที่กำลังจับกลุ่มชาวยิวอยู่ มันก็เลยทำเอาพี่แกเนี่ยถึงกับเสียววูบวาบเลย ว่าจะโดนพวกทหารเนี่ยเซ็ตหย่อไหม ทางโค้ชก็เลยแสดงเอกสาร จนพวกทหารรู้ว่าเป็นคนจากโอลิมปิก ก็เลยพาตัวพี่แกไปส่งโรงงานทำรองเท้าให้ จนได้รองเท้ามาในที่สุด และแล้วก็มาถึงวันเปิดสนามโอลิมปิก ที่มีผู้เข้าชมแน่นเต็มสนามไปหมด ซึ่งมันก็เป็นการแข่งขันครั้งที่ใหญ่ที่สุดของโอเว่นเท่าที่เขาเคยเจอมา คราวนี้จากที่โอเว่นเนี่ยฝึกซ้อมอย่างหนัก จนเขาพุ่งออกตัวได้เร็วมาก จนถึงกับทิ้งห่างคู่แข่งไปเลย ก็เลยทำให้รายการวิ่ง 100 หลาเนี่ยโอเว่นจึงเข้าเส้นชัยได้เป็นอันดับหนึ่งจนได้เหรียญทองเหรียญแรกมาครอง หลังจากนั้นเนี่ยทางทูตโอลิมปิกก็เลยพาตัวเจสซี่โอเว่นไปเข้าพบกับท่านผู้นำเพื่อให้เขาแสดงความยินดีกับนักกีฬาที่ได้เหรียญทองตามธรรมเนียม แต่พอพวกเขามาถึงเนี่ยท่านผู้นำก็ยังไม่ได้มา โดยทางรัฐมนตรีเนี่ยก็พูดว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่ท่านผู้นำเนี่ยจะจับมือกับชนชาติที่ต่ำต้อยกว่า อย่างคนผิวสีแบบเจสซี่โอเว่นซึ่งมันก็ทำให้พวกเขาเนี่ยเจ็บใจมาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากการเอาคืนในสนาม ต่อมาก็เป็นรายการกระโดดไกลชิงที่ 1 ของยุโรป แล้วก็ต้องมาเจอกับตัวเต็งแชมป์จากเยอรมัน ที่มีชื่อว่าลูสลอง ซึ่งเคยคว้าเหรียญทองรายการนี้มาแล้วถึง 2 ครั้ง พอก่อนเริ่มการแข่งเนี่ย ทางโอเว่นก็ทำการสำรวจสนามตามปกติ แล้วก็เดินลงไปเหยียบบนพื้นทราย แต่ทางกรรมการเนี่ยก็ยกธงว่าฟาวล์ซะงั้นเลย จนเสียโอกาสกระโดดหนึ่งครั้งไม่ฟรีๆ มันก็เลยทำให้โอกาสของเขาเนี่ยเหลือแค่ 2 ครั้งเท่านั้น ในการกระโดดครั้งที่ 2 เนี่ย ทางเจสซี่โอเว่นก็พลาดกระโดดไปเหยียบเส้นขาว จนเสียฟาวล์ไปอีกรอบหนึ่ง เรียกได้ว่างานหยาบเลยฮะ เพราะเหลือโอกาสอีกแค่ครั้งเดียวเท่านั้น อยู่ดีๆ ทางฝ่ายเยอรมันอย่างรูสลอง คู่แข่งคนสำคัญ ก็แสดงน้ำใจนักกีฬาต่อเจสซี่โอเว่นโดยการนำผ้าเช็ดหน้าสีขาว มาทำเป็นสัญลักษณ์เพื่อไม่ให้เจสซี่กระโดดเหยียบเส้นสีขาวอีกรอบ ซึ่งครั้งนี้พี่แกเนี่ยก็กระโดดผ่านฉลุย หลังจากที่กระโดดเสร็จเนี่ยทางเจสซี่โอเว่นก็เข้ามาขอบคุณลุสลองที่ช่วยเขาเอาไว้ หลังจากนั้นท่านผู้นำอย่างฮิตเลอร์เนี่ยก็เดินทางเข้ามาชมยังสนาม ซึ่งรอบต่อไปเนี่ยทั้งสองคนก็จะมีโอกาสกระโดด 3 ครั้งเหมือนเดิม ทางลุสลองเป็นฝ่ายกระโดดก่อน ซึ่งพี่แกก็ทำสถิติได้ 7.54 เมตร ส่วนทางเจสซี่โอเว่นเนี่ยก็กระโดดไปได้ 7.74 เมตร ซึ่งไกลกว่าลุสลอง 20 เซน การกระโดดครั้งที่ 2 ของลุสลองก็ทำไปได้ 7.87 เมตร ขึ้นแซงเจสซี่โอเว่นจนกลายเป็นสถิติใหม่ของยุโรป มันก็เป็นเรื่องที่ยากมากที่สถิติใหม่นี้จะถูกทำลายได้ ซึ่งแน่นอนว่าการกระโดดครั้งนี้เนี่ยจึงเป็นสิ่งที่โคตรกดดัน เพราะถ้าเจสซี่โอเว่นทำลายสถิตินี้ไม่ได้ เขาก็จะกลายเป็นผู้พ่ายแพ้อย่างแน่นอน เรียกได้ว่าทำเอาฝ่ายอเมริกันเนี่ยลุ้นกันเยี่ยวเหนียวเลย แล้วเมื่อเจสซี่กระโดดเป็นครั้งที่2เนี่ยเขาก็ทำสถิติได้ 7.94 เมตร ขึ้นแซงลุสลองมา 7 เซน จนทำลายสถิติเป็นครั้งที่ 2 ในเกมเดียว ทำเอาคนดูตะลึงกันทั้งสนามเลย ว่าเจสซี่โอเว่นจะทำสิ่งนี้ได้ มันก็เลยทำให้การแข่งขันครั้งนี้เนี่ยสู้แบบต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันเลย และแล้วก็ถึงการกระโดดครั้งสุดท้ายของลูสลอง แน่นอนว่าการกระโดดครั้งนี้เนี่ยจะเป็นตัวตัดสินว่าใครจะได้เหรียญทองมาครองกันแน่ ทางลุสลองก็วิ่งพุ่งด้วยความเร็ว แต่ก็พลาดทำให้เสียฟาวล์ไปในที่สุด มันก็เลยทำให้เจสซี่โอเว่นเนี่ยไม่จำเป็นต้องกระโดดครั้งที่ 3 เพราะยังไงก็ได้เหรียญทองอยู่แล้วนะ แต่ทางเจสซี่โอเว่นเนี่ยก็แสดงน้ำใจนักกีฬาในการกระโดดครั้งที่ 3 ให้กับลุสลองได้ชม จนเจสซี่ทำสถิติได้ 8.04 เมตร กลายเป็นการทำลายสถิติตัวเองอีกรอบหนึ่ง ทางลุสลองเองก็ร่วมยินดีกับเจสซี่ด้วย จนเกิดเป็นมิตรภาพระหว่างกัน แต่เหตุการณ์นี้เนี่ยมันก็ทำให้รัฐบาลนาซีขายหน้ามาก จนคืนนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็มาพูดคุยกัน ซึ่งทางลุสลองเนี่ยก็ระบายว่าเขายอมรับไม่ได้กับรัฐบาลนี้ ที่เหยียดชาวยิวเหมือนกับไม่ใช่คน และก่อนจะถึงการแข่งขันโอลิมปิกเนี่ย คนของรัฐบาลก็ส่งผู้หญิงมาให้มีลูกกับเขา เพื่อสร้างเด็กที่มีเชื้อสายอารยันขึ้นมา ซึ่งมันเหมือนกับพวกนั้นได้บงการชีวิตของเขาไว้หมดแล้ว ลุสลองก็เลยพูดว่าดีแล้วที่เจสซี่ได้อยู่อเมริกา จะได้ไม่ต้องมาเจอเหตุการณ์แบบเขา แต่เจสซี่โอเว่นเนี่ยกลับบอกว่าเขาไม่แน่ใจว่าเรื่องเหยียดผิวที่อเมริกากับนาซีมันจะต่างกันตรงไหน ส่วนทางเจสซี่โอเว่นเนี่ยก็ยังเหลือการแข่งวิ่ง 200 เมตรรอบชิงอยู่ ซึ่งพี่แกเนี่ยก็วิ่งเข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่งตามที่คาดไว้เลย จนคว้าเหรียญทองอีกรายการหนึ่ง ต่อมาทางคนของรัฐบาลนาซีเนี่ยก็มาเข้าพบทูตโอลิมปิกของอเมริกา ว่าพวกเขามีความต้องการให้นักกีฬาชาวยิวเนี่ยที่ลงแข่งให้กับอเมริกาต้องถอนตัวทั้งหมด เพื่อไม่ให้ท่านผู้นำเนี่ยขายหน้าไปกว่านี้ ซึ่งพอทูตเนี่ยดูท่าทางจะไม่ยอม พี่แกก็เลยขู่ไปว่า ถ้าประชาชนชาวอเมริกันรู้ว่าสมาคมโอลิมปิกของอเมริกากำลังทำธุรกิจกับรัฐบาลนาซีอยู่ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งก่อนการวิ่งผลัด4คูณร้อยนะฮะทางฝั่งอเมริกันเนี่ยก็ตัดสินใจไม่ส่งนักกีฬาชาวยิวลงแข่ง โดย drop ทั้งแซมและก็มาร์ตี้ที่เป็นตัวหลักในรายการนี้ โดยทางโค้ชเนี่ยก็ลงความเห็นแล้วว่า จะมีการส่งเจสซี่โอเว่นลงแข่งแทน มันก็เลยทำเอาเจ้าตัวเนี่ยถึงกับงงเลย เพราะการแข่งวิ่งผลัดเนี่ยจะต้องมีการส่งไม้ให้กัน นั่นจึงเป็นไปได้ยากนะฮะที่พวกเขาจะชนะ เพราะมีโอกาสส่งผ้าสูงมาก ทางโค้ชสไนเดอร์เองก็เลยขอให้พวกเขาเนี่ยลองคิดดูอีกที ทางทูตโอลิมปิกเนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไร ขอแค่ตัดชื่อชาวยิวออกไปได้ก็พอ ซึ่งขณะที่เจสซี่โอเว่นเนี่ยกำลังนั่งพักอยู่ ทางแซมแล้วก็มาร์ตี้ก็เข้ามาพูดด้วย ว่าพวกเขาเนี่ยไม่ต้องการให้พวกนาซีได้เหรียญทองไปอีกเหรียญหนึ่ง พวกเขาจึงขอให้เจสซี่โอเว่นเนี่ยลงแข่งรายการนี้ให้ได้ เพื่อนำเหรียญทองกลับมาให้พวกเขา ซึ่งพอถึงการแข่งวิ่งผลัด4คูณร้อยเนี่ย โดยเจสซี่โอเว่นเนี่ยได้เป็นไม้แรก พอมาเจอนักกีฬาที่เร็วสุดในโลกเข้าไป บวกกับเพื่อนในทีมที่วิ่ง speed ไม่มีตก มันก็เลยทำให้รายการนี้ ฝ่ายอเมริกันวิ่งเข้าเส้นชัยได้เป็นอันดับหนึ่งจนคว้าเหรียญทองมาได้อีกหนึ่งเหรียญ มันก็เลยทำให้คำพูดของฮิตเลอร์ที่เหยียดหยามชนชาติอื่น ถึงกับพังไม่เป็นท่า เมื่อเจอชายที่ชื่อเจสซี่โอเว่นเข้าไป จนพี่แกเนี่ยสามารถคว้าเหรียญทองมาได้ถึง 4 เหรียญเลย ซึ่งเป็นการชนะชาวอารยันที่ฮิตเลอร์มีความเชื่อว่าเหนือกว่าทุกชนชาติ ทางนักกีฬาอเมริกันเนี่ยจึงกลับบ้านเกิดอย่างเต็มภาคภูมิ ที่ได้เป็นฮีโร่ของชาติ พอหลังการกลับมาเนี่ยทุกคนก็มางานเลี้ยงต้อนรับของทีมนักกีฬาโอลิมปิก โดยมีฮีโร่คนสำคัญอย่างเจสซี่โอเว่นพอพี่แกกำลังจะเดินเข้างานก็ติดปัญหาขึ้นมา คือคนดูแลเนี่ยห้ามไม่ให้คนผิวสีเข้าประตูหลักของงานได้ ถึงแม้ว่าเจสซี่โอเว่นเนี่ยจะกลายเป็นนักวิ่งในตำนานที่ได้ถึง 4 เหรียญทองในโอลิมปิกครั้งเดียว แต่ในสมัยนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีเงินอัดฉีดมากอะไร โดยหลังจากที่พี่แกเลิกวิ่งเนี่ยเขาก็ต้องมารับจ็อบวิ่งแข่งโชว์กับสัตว์ เพื่อหาเงินเลี้ยงครอบครัวต่อไป จนเขาเคยกล่าวกับหนังสือพิมพ์ว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่น่าอาย ที่ฮีโร่ของชาติอย่างเขาจะต้องมาทำอะไรแบบนี้ เพราะพวกเหรียญทองที่ได้มาเนี่ยมันหากินอะไรไม่ได้เลย ส่วนรูสลองนักวิ่งชาวเยอรมัน ซึ่งหลังจากที่จบการแข่งขันโอลิมปิกเนี่ยฝั่งรัฐบาลนาซีก็เปิดสงครามโลก ตัวรุสลองเองก็ถูกส่งตัวไปรบในแนวหน้ากับประเทศโปแลนด์จนเสียชีวิตในสงคราม ก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วย ไว้เจอกันในคลิปหน้านะทุกคน ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ